สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนในช่อง Sister Nan อีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะแนนมาพร้อมกับเคล็ดลับในการดูแลผิวหน้าค่ะ ใครที่มีปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำ ผิวไม่สดใส ผิวหน้ามันนะคะ และมีความรู้สึกว่าอยากจะใช้อะไรที่บำรุงผิวหน้าให้หน้าสดใสแล้วก็ความมันลดลงได้ โดยเฉพาะในช่วงนี้เป็นฤดูร้อนหรืออากาศร้อนนะคะ มาติดตามคลิปนี้พร้อมกันเลยค่ะ พอพูดถึงเรื่องอากาศร้อนแล้วเนี่ยสิ่งที่มาคู่กันก็คือแสงแดดใช่ไหมคะ เรามาทำความรู้จักกับแสงแดดนิดนึงนะคะ ในแสงแดดเนี่ยเขาจะมีรังสี UV ที่สามารถทำร้ายผิวของเราได้ถึง 2 ตัวด้วยกันนะคะ ก็คือ UVA กับ UVB ค่ะ ถ้าจำแบบง่ายๆเลยนะคะ UVA เนี่ยจะเกี่ยวกับริ้วรอยค่ะ ส่วน UVB นะคะจะเกี่ยวกับผิวหมองคล้ำค่ะ ซึ่งรังสี 2 ตัวนี้นะคะเขาจะทำงานแบบคู่กันมาเลยนะคะ ถ้าเราสัมผัสกับรังสี UV ทั้ง 2 ตัวนี้ในแสงแดดแล้วนะคะ รับรองได้เลยว่าผิวของเราเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะ ผิวของเราจะเกิดการถูกกระตุ้นในการสร้างเม็ดสีขึ้นมา โดยใต้ผิวของเรานะคะ จะมีการผลิตเม็ดสีหรือ melanin pigment เพื่อมาทำหน้าที่ในการปกป้องผิวของเราค่ะ ข้อดีของการผลิตเม็ดสีก็คือเป็นการป้องกันไม่ให้ผิวของเราเกิดการไหม้ขึ้นมาค่ะ เราลองเปรียบเทียบกับใบไม้นะคะ ที่อยู่ท่ามกลางแสงแดดเป็นเวลานานจะเห็นว่ามันจะมีบางใบของมันใช่ไหมคะ ที่มีการไหม้เกิดขึ้น แต่ผิวของเรานะคะจะมีการปกป้องโดยการผลิตเม็ดสีขึ้นมา แต่ข้อเสียก็คือมันทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจในเรื่องของผิวหมองคล้ำขึ้น ยังรวมไปถึงปัญหาอื่นๆตามมาอีกด้วยนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของริ้วรอยนั่นเองค่ะ นอกจากแสงแดดแล้วนะคะ สิ่งที่มาคู่กันก็คือความร้อนด้วย แม้ว่าเราจะอยู่ในที่ร่มอยู่ในบ้านหรืออาคารก็ตามนะคะ แสงแดดที่สามารถลอดเข้ามาในหน้าต่าง ก็ส่งผลกระทบต่อผิวพรรณของเราได้ นอกจากนี้นะคะ เขายังสามารถสะท้อนกับสิ่งรอบตัวได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถนนกำแพงแม่น้ำนะคะ สามารถกระทบกับผิวเราได้เลยค่ะ นอกจากความหมองคล้ำแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่ตามมาด้วยก็คือทำให้ผิวของเรามันมากขึ้นนะคะ นั่นก็เพราะว่าผิวเราเกิดสภาวะขาดน้ำนั่นเอง จากการที่โดนรังสี UV รวมไปถึงความร้อนด้วยค่ะ และวิธีการดูแลผิวเพื่อหลีกเลี่ยงที่จะเจอปัญหาเหล่านี้นะคะ ข้อแรกเลยก็คือไม่นอนดึกนะคะ มันจะเกี่ยวข้องกับการปรับสมดุลในเรื่องของฮอร์โมนรวมไปถึงน้ำมันใต้ผิวของเราด้วย ถ้าเรานอนหลับอย่างเพียงพอไม่นอนดึกหรืออดนอนนะคะ จะทำให้ความสมดุลของผิวของเรามีความชุ่มชื้นอยู่เสมอค่ะ แต่ถ้าเราทำตรงข้ามกันนะคะ ก็คือไปนอนน้อยอดนอนนอนไม่เป็นเวลาเนี่ย สิ่งแรกที่เราจะเกิดขึ้นก็คือดูผิวไม่สดใสหรือผิวโทรมใช่ไหมคะ นอกจากนี้นะคะ ระหว่างวันผิวของเราจะมันเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ข้อที่ 2 งดการพอกหน้าขัดหน้าเด็ดขาดเลยนะคะ รวมไปถึงการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีการผลัดเซลล์ผิวค่ะ อย่างเช่น AHA BHA PHA ที่รบกวนผิวมากเกินไปนะคะ อาจส่งผลให้ผิวของเราแห้งขาดน้ำได้ และผิวเราจะต้องผลิตน้ำมันเพิ่มมากขึ้นมานั่นเองค่ะ และวิธีการผลัดผิวที่ถูกต้องและปลอดภัยในระยะยาวสำหรับผิวหน้าแล้วเนี่ย แนะนำว่าควรทำสัปดาห์ละ 1 ครั้งก็เพียงพอค่ะ ส่วนคนที่ผิวแห้งนะคะ 2 สัปดาห์ต่อ 1 ครั้งค่ะ ข้อที่ 3 ล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นเพียงเล็กน้อยหรือลุควอร์มนั่นเองนะคะ ไม่ควรใช้น้ำอุ่นมากเกินไป เพราะอาจทำให้ผิวของเราเกิดการอักเสบผิวหมองคล้ำแล้วก็ผิวมันเพิ่มขึ้นได้อีกด้วยนะคะ ควรเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวที่ถูกออกแบบมาสำหรับผิวหน้าโดยเฉพาะนะคะ ไม่ควรใช้อะไรที่เป็นสำหรับผิวกาย และเอามาใช้กับผิวหน้าของเราเลยค่ะ ผลเสียก็คือผิวหน้าของเราจะถูกขจัดเอาสิ่งที่ดีต่อผิวออกไป อย่างเช่นความชุ่มชื้นนั่นเองค่ะ และถ้าผิวของเราขาดความชุ่มชื้นแน่นอนว่าใต้ผิวของเราจะต้องทำงานแล้วในเรื่องของการผลิตน้ำมันเพิ่มมากขึ้น และถ้าผิวเรามันมากขึ้นไปเรื่อยๆ และมากจนเกินความจำเป็น อาจส่งผลให้เรามีสิวได้อีกด้วยนะคะ ข้อที่ 4 เลือกใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าที่เนื้อบางเบา ไม่มีส่วนผสมหรืออะไรที่ไปกระตุ้นให้ผิวของเรามันเพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นการใช้ส่วนผสมของน้ำมันหรือแอลกอฮอล์ต่างๆนะคะ อาจไปกระตุ้นให้ผิวเรามันเพิ่มขึ้นได้ค่ะ วิธีที่ดีนะคะ ให้เลือกใช้สกินแคร์ที่สามารถควบคุมความมันของผิว ร่วมกับการทาครีมกันแดดเป็นประจำนะคะ เพื่อให้ครีมกันแดดทำหน้าที่ปกป้องผิวของเราอีกชั้นหนึ่งค่ะ แต่ถ้าให้แนนแนะนำนะคะ สิ่งที่หาซื้อได้ง่าย และมีคุณสมบัติที่ดีต่อผิวก็คือ ช่วยลดความมันหรือควบคุมความมันของผิวนะคะ ไม่ให้ผิวมันมากเกินไป ยังรวมไปถึงการปรับผิวหน้าของเราให้ดูกระจ่างใสขึ้นได้ พร้อมกับเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วย แนะนำเป็นวิตามินซีค่ะ วิตามินซีที่เนื้อบางเบานะคะ จะอยู่ในรูปแบบของเซรั่มนั่นเอง ซึ่งเหมาะกับช่วงฤดูร้อนหรืออากาศร้อนแบบนี้เลยนะคะ เซรั่มวิตามินซีมีเยอะมากๆนะคะ เราสามารถหาเลือกซื้อได้เลยตามที่เราชื่นชอบ แต่อย่าลืมคำนึงถึงส่วนประกอบหรือส่วนผสมอื่นๆที่ใส่เข้ามาด้วยนะคะ จะต้องปลอดภัยกับผิวในระยะยาวและสามารถควบคุมความมันของเราได้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากให้แนนแนะนำนะคะ ว่าจะใช้เป็นเซรั่มวิตามินซีตัวไหนหรือเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใดนะคะ สามารถทักมาปรึกษาหรือพูดคุยกับแนนได้เป็นการส่วนตัวที่ LINE Sister Nan ได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนะคะ อยากให้แนนทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะ จะได้เจอกันอยู่เรื่อยๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ